สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลงเชื้อเห็ดจ้า เห็ด เชื้อซื้อมาเฮ็ดเองทำเองค่ะ เดินขาวเต็มก้อนเลย จะมาทดลองปลูกอยู่ในสวนเจ้าของก่อนค่ะมื้อนี้วันที่
25
เท่าไหร่นะ
25แม่นบ่
15
15
มื้อนี้วันที่15พฤษภา2564 พฤษภาหรืออะไร
บ่ 15หวยออกไปแล้วแม่นบ่
วันนี้วันที่15พรุ่งนี้วันที่16
เออพรุ่งนี้หวยออก
15พฤษภา64ทดลองปลูกเชื้อเห็ดเด้อค่ะ ทดลองในสวนเจ้าของ เชื้อเห็ดนี่ก็เฮ็ดเอง เห็ดป่าเอามาเฮ็ดเองเฮ็ดเชื้อเอง ปั้นเองเฮ็ดเองเชื้อเดินดีเต็มก้อนทดลองลง ในสวนเจ้าของปลอดสาร
เกิดไม่เกิด เกิดแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกที
เกิดบ่เกิดแล้วค่ อยมาติดตามเอา ก็มาลุ้นกันค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ทดลองคือกัน สวนอยู่ยางน้ำใสผักไฮโดรโปนิกฟาร์มค่ะทำไฮโดรด้วย แล้วก็ทดลองปลูกเห็ดตับเต่าด้วย นี่สวนเฮาอันนี้ลงใส่ต้นบักม่วงเด้อค่ะ
ต้นพยุง
ต้นพะยุง นี่พะยุงว่าสิลงให้หมดเลย หน้าบ้านเฮาก็มี แต่ว่าเดี๋ยวลงทางหลังก่อนทยอยเฮ็ดเอา นี่ชมพู่ก็สิลงคือกัน อันนี้บักเหมาใหญ่เด้อค่ะ ก็จะลงคือกันลงหมดเลยค่ะ
กล้วยก็ลงได้
ลงหมดกล้วยก็ลงได้หยังก็ลงได้เฮาอันนี้เป็นแปลงทดลองค่ะกำลังทดลองอยู่ อันนี้เป็นข้างบวบ เดี๋ยวหมดบวบนี่ก็จะเอาสโหนลงค่ะ จะทดลองปลูกเห็ดตับเต่าอยู่บ้านยางน้ำใสค่ะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ยางน้ำใสผักไฮโดรโปนิกฟาร์มค่ะ ฝากติดตามในเด้อค่ะ นี่ตอนนี้กำลังทดลองอยู่ตัวนี้เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นคือเขาบ่อันนี้ทดลอง เป็นแปลงทดลองนะคะต้องเข้าใจเป็นแปลงทดลอง เดี๋ยว
สโหนก็ลงคือกัน
สโหนก็มีค่ะสโหนน่ะล้อมไว้น้อยๆนั่นทดลองอยู่ เดี๋ยวคันมันขึ้นบ่ขึ้นจั่งใดค่อยจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเด้อค่ะ
อัปเดต
เพราะว่าอันนี้เราก็ทดลองเนาะเราก็บ่รู้ว่ามันจะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าหรือสิบ่ขึ้นเลยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหมค่ะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำการ
ลงเชื้อ
ฝังเชื้อเห็ดก่อนเพราะว่ามันจะสาย เพราะว่าต้องไปขายยำนำเฮ็ดของแล้วแล้วก็มาปลูกเห็ดบ่ายๆโมงก็ไปขายยำอยู่ตลาดในค่ะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ